สบายดีพี่น้อ
สบายดีพี่น้อง
ง
มาลุง
เออ มื้อนี้วันเกิดน้องเวี
มื้อนี้วันเกิดน้อง
วันเกิด
ย
เอาขั้น
น้อง
ไอ
เข้าไป
เวีย
เวีย
วันที่เก้าพฤษภา
อืม
เจ้ากาดินอีไหน
อืม
มาเด้อมามากินน้ำ
ขอโทษอืม
สโบเด้อ
นางขั้นตะหมอบดีๆ
แต่ว่าเห็ดน้อยๆ
มันอยากไปกวาด
ขั้นตะหมอบ
กินแต่ครอบครัวเนาะ
มากินอ่ะ
อันนี้ขั้นหายกคืน ยกยกขึ้นมือแม่มือเลยกาบ
กราบและสามเถื่อ
บางกล่อง กราบเลย
ปากกาไม่ได้ในกาบนบ
กราบแล้วบ่
กราบเลย
มึงจังบนบลุง
ไหวลงสามเถื่อ
กราบลง
อืม มาย่อฟันบ่
พอยิงบางเบิดบ่นะ
บ่น้อย
บอกเป็น
ดีบ้าง
เมื่อในวันเกิดอัน
เออ
วัน
เอา
เมื่อในวันเกิดลูก
เมื่อวันเกิดลูก
ขอให้มัน
ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยมึงก็ว่าไอ้มามึงก็มี
ว่าวันอะไรไหนวะ
อืม
ดีดีไม่แห้งเป็นผู้ใส่ให้ลูกให้เต้าให้สุขภาพแข็งแรง
อืม เป็นโฮมโฟมใจให้ลูก
ไหลมาลง
ให้อยู่ให้อยู่ให้ลูกมันเป็น
ลง
ว่าไหม
นาน
อัดไว้แล้วลูก
ถ้าวันลูกเห็นยังผิดก็ขอโทษขออภัย
ถ้าลูกเห็นยังผิดก็ขอโทษแหละยังขอขออภัย
ขออภัย ในวันเกิดนี้
ในวันเกิดนี่
ขอโทษนะดี
ให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่เด้
ให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งนะแม่เด้อ
อ
โยน
อ่า
เบิด
สาธุ
อุ้ย
กราบลง
เบิดพอเหรอ
สามบาทเอาหัวลงไป
อยู่ดีมีแห้ง
แม่จะ คือบอกเอาตีนเงยขึ้นมาลูก
อยู่ดีมีแห้งเป็นลูกที่ดีของแม่เด้อลูกเด้อ
เอาเป็นไงขึ้นมาเลยลุง
เป็น เป็นอ้ายอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
อันนี้ได้ค่ะ
ทางพ่อแม่และเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยและสิบ
ไปไปกราบอันนี้
โอ้พูดเด้อ
สามปีแหละ
อันนี้ก็ไปกราบกลับไปเด้อ
ย่างค่ะสิบสี่แล้วปีน่ะ
เอามาไข่มาให้อ้าย
มา
ในเงินแล้วบัด
มาผูกแขนจังกิน
เอาไข่
วันเกิดกู
เค้กจังอันกิน
เอาให้อ้าย
เค้กจังกินข้าวบ่กินข้าวจังกินเค้กบ่
กู
กินข้าวก่อน
อืม
จับกินหลดผู้ใหญ่
ใส่ให้มันยังเด้
เอามา
ไม่ต้องใส่หรอก
โอ้ยว่าเป็นคนไทยดี
ให้สองแสนก็นะ
ใส่มันนะแม่
อย่ารับดิ
รู้มีใส่
โอ้ยกูตัดเสือสันโหด
รับรับรับตื่นตื่น
เอาตัวที่ละ
อ่า ตาผูก
บัว
ใส่ว่าเงินนี่ก็มีแต่ใบดอลลาร์แถว
แขนให้วันเกิดให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ใส่มันเบิดนั่นแหละ
ไปดันดังนี่ไปไม่ดี
รอยข้างก้มพ่อก้มแม่เลย
มีแต่ใบดอลลาร์
ใหญ่เลย ใหญ่จนไทยหน้าได้เลย
นี่น่ะ
ไป
ฟังก้มพ่อก้มแม่ฟังก้มป้าก้มน้าสาวน้าบ่าว
เวียเวียดิ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมีแห้ง
ว่าได้ไหมน่ะ
โอ้ย
แล้ววันเกิดก็ได้
ทำแซนก็พอ
ความเจ็บจะได้ความไข่อย่าให้มีเด้อ
อืม
เอาอยู่ดีมีแห้งเอา
มีแต่ใบละ
อืม
เอาเอามาให้ผูกเลยแม่เจ้า
เอา
ใบลอย
เอาผูก
มาแม่สิผูกให้มา
เอาเป็น
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งบักซี
ขอเลย
มาแม่เอาผูกแขนซื่อๆมาผูก
ขอได้ใบ
ผูก
จะผูกแขน
หนึ่ง
ซื่อๆบ่ต้องเว่าว่าผูกซื่อๆ
มาผูกละคนละเส้นกระซังกูก็ให้สู้กินปลาได้มื้อนี่
ต้องผู้สันโผด
เลิกคอย
นะ
อ้าว
ใบนี้เด้อเวีย
ให้มึงอยู่ดีมีแห้งเด้อเวียเด้อว่าสิ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งก็แล้วสัน
มาลูก
กูขอใบ
ยาวบุนี่ เอาตัวนี้มันจะยาวมันจะผูกง่าย
ตาม ในบดีใน
ยื่น
นี่
ดี
มา
ห้าสิเอาใบนี้
ดีกว่าเขา
ให้ปนี้ให้ปนี้ดีเขาเด้
เอาใบ
อเวียเอ้ยมื้อนี้วันเกิดของลูกกะ
เอาตัวนี้มันผูกง่ายมันสัน
ให้อยู่ดีมีแห้งแล้วเฮ้ยสิบ
เออยาวแหละ
เอามาเงินห้านะ
สามปีแล้วใหญ่เป็นบ่าวแล้วให้รู้จัก
ผูกมดแค้นนะบุญ
หน้าที่ให้รู้จักรับผิดชอบปะเวียกงาน
จับเอาอ่ายแน่
ให้เป็นผู้ใหญ่ยินบอก
จะเทียงความเก่งหลาย
เอออย่าเที่ยงความเก่งหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาให้หันอย่าเล่นลายเพลง
เดี๋ยวเป็น
ให้เป็นคนสลาดลักแหลม
เดี๋ยวมันหมุน
มันยืนมันยืนอยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจสุขภาพแข็ง
อืม
ไปฟุกมึง
แรงเด้อลูกเด้ออย่าเจ็บอย่าจน
เอาสุดท้ายมันเป็นแบบ
ผูกโลดฮะดำอยู่ดีไม่
ก่อนแล้วแหละ
อ้าวผู้สอด
แห้งอยู่ดีไม่แห้งเลยก็ว่าเป็นจะไดอยู่ดีไม่แห้ง
อ้าวผูก
ผูกเรื่องพากินเค้กเออ
มาข้าสิบุกไปหาซีมาช่วยมาจากคัน
ผูกซื่อๆบ่ต้องว่าแล้ว
ตูดอันตูดโยกพักไปทางผู้ให้พอมาผูกลาน
ว่าว่าบ่เป็นแล้วก็ต้องบ่ต้องว่า
แม่ มาเงินน่ะ
อืม
บ่นี่นะผูกด้วย
อยากว่าหัวต้องว่าดอก
อืม
เงินคนดีโอ้ยอยากให้เรา
อืม
การนี้
เอาผูกก็บ่อยู่
จะผูกแล้วยังใครยังได้ผูก
ผูกก็บ่อยู่ มันบ่เห็นหุ่งในบักดำนะ
มึงดำบ่เห็นหู
อืม
บ่
ผูกดำตาบอด
เอาถ่ายรูปมาในที่เอยา
ว่าไปบักดำบ่เห็นหง
แคปมาในโทรศัพท์ก็ได้
แล้วก็อายุยังน้อยบ่เห็นหูแล้ว
เอา
ไปดมขี้งัวมันจังเห็นไว
ผูกขึ้นมาทางเทิงจึงคือ ไปจึงผูกเออทางนั้นเนี่ย เอาเอาแล้วแม่เบียร์
ว่าไหม
อยากอยาก
เนี่ยมี
โอ้โหนี่เอา
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ว่า
เออ
ให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ใจดี
ว้าวดีๆ
ใจอยู่ดี
ข้าวผูก
นี่เลย
แม่เด้อ
นี่นะอยากกินข้าว
ที่จะได้แนบกูลายวันนี้ว่าญาติด่าเป็นมาตัวเองด่าเขานะ
จะได้เป่าเค้กแล้วก็จะได้กินข้าว
อ้าวบ่เว้าหยังเลย
มึงอย่าด่ากูเลย
หัวเอาใส่เย็น
มึงอย่าด่ากูละ
อย่าด่ากูได้
มาอีพอไปผูกแค่ร้าน
สุขภาพแข็งแรง
เอาให้พ่อใหญ่ผูกให้
อ้าวในเงิน
เอามา
งับมาทั้งคนใหญ่แน่
มึงจะปิ่นมาขายเดียว
เออ
พ่อใหญ่ก็อยากใส่เงินเอามาใส่เงินอ้าวเงินเนี่ย
เนี่ยมึงจับคำ
อืมเอาไปเงินหลายเอา
เล่นเงินเอา
ถ่ายเอาพ่อใหญ่ในกล่องนะหมุนไปทางพ่อใหญ่ดูมวย
นี่นี่เอา
เอาเฮ้ยพอ
ใส่แล้วแล้วใส่แล้ว
มวย
เฮ้ยหมด
หมุนกล้องไปทางพ่อใหญ่ในน้อยหนึ่ง
ทำมือที่ติดต่อเด้อ
แต่ละพ่อใหญ่อยู่ไส
ของแม่เด้อจะดีไม่แห้งนะ
เออ ไปใต้ดอกนะดูมันคือมือแท้ผู้ดอก
มันนี้
มันอยู่มวย
มันอยากเห็นหู
ไปเสียบด้วยตัวอันพี่เสียบ
อยู่ในพวก
งานงานงาน
ทั้งคุณ
ลูกเก่ง
No no no
เอาจับอ้ายด้วยสิจับน้ำนี่จับร้านพอ
นี่มึงไปจับอีหลานมึงอ่ะ
จับบังหมูนะเฮ้ย
มันบ่เป็นมือของเจ้าได้อย่าจะไปเดมือนะ
จักหน่อยบักหมูและสีอันเห็ดอันนี้ความบ่ได้กิน
อืม
No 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 no
บัดบัดได้ไว้ปลูกกับบอกให้มันไปเล่นน้ำ
พอวัด จุ
น้ำมาแล้วเช้าสู่ผงให้
ดูดู
ไปข้านไป
หมุน หมุนกล้องมาหาเจ้าของบ่
ลบ
คอไข่อันหนึ่งเดียว
อย่าไปดูดู
เดี๋ยวสิยับไปดอกนั่งอยู่
ยัง
กูว่าใครอันนี้
หั่นละ
ฮะ
อยู่หั่นละ
โอ้ยมันมีไปกินค่ะ
เราเบา
เอ้าลูกทำไม
พวกแล้วเจ้า
นี่ได้ของข่อย มาผูกเงิน
อืม
โอ้ผมเบียดได้ใบแดง
ดอลลาร์ให้
มันรุนละ
ใส่ยังได้ผูกเนาะ
อ้าว
ปลูกเลย
ทางก้มมาเจ้าไทยหน้าจริงๆแล้วแบบนี้ดำหน้า
มึงอย่าให้เขา
ไป
บัตรไปคนมา
ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ดีกว่าเขาเอาเด้อเวียเอ้ยมื้อนี้วัน
อ้อยอ้อยอ้อย ไปมา
มึงอย่าให้เขาบอกใจมาไทยอีกเลย
เกิดจ้ะ ให้อยู่ดีมีแห้งร่างกาย
เอาเขาบ่ได้ให้ให้เทียนบอก
มา
ให้ร่างกายแข็ง
กูน่ะเคียน
เออได้ให้
แรงเป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ของพ่อใหญ่
มา เวียเฮ้ย
ป้าลุงเด้อ เว้านอนซ้อนง่าย
มันบ่มีหมากฟุตบอลอันนี้เค้ก
เรียนกันให้
เฮ้ย
เค้กมะพร้าว
เก่งๆเว้าหยังกะให้พังความ
จับอันไหนอ้าย
อ่าให้เบิ่งแย่งน้องพ่อแม่มันยืนมันยืน
มานั่งทั้งพี่เด้อถ่ายรูป เวียมานั่ง
เอาให้บ่จอยผูกให้
ยังคงไพ่ใส่นี่
จ้ะ
ของเจ้า
มา
โอ้ยมึงชีชินบปะลง
แต่ก็มาหาเคยมันเหีย
บ่จอยได้เท่าไรให้นะ
ยกขึ้นยกสองขนาดขึ้น
ห้าสิบกับสิบโอ้ได้หลายกว่าหมู่
เห็ดอันนี้
สิบกับสิบจะบอก
มา
มีแต่หา
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดี
หาสิบ
หาสิบ
กว่าเก่าดีกว่าเก่า
หาสิบหากับสิบ
ห้าสิบกับสามวัน
อายุดีมีแห้ง
สิบ
อายุหมันคนยืน
บักเวียบ่ได้จับเลย
วันเกิดปีจักปีแล้วนี่นะ
แกงมันจะอาชีพ
สิบสามเขาสิบสี่แล้วบาทนี้
สี่สามเขาสิบสี่จะเป็นผู้บ่าวแล้วนะนี่เนาะ
สิบห้า
อ่า
กับซาอะไรทับกันแหละ
โอ้ยไปผูกแขนกระสันเลย
เป็นบ่าวเลย
ว่านอนซ้อนง่ายปีนี้ก็ได้ไถหน้าเริ่มได้แล้วนี่
ซอยใส่หน้าซอยเบากิน
เออซอยละบ่าวไทยหน้าแล้วเฮ้ยแข็งแห้งแล้ว
เอ อย่อ
ใส่ใส่หน้าเลย
มันมานั่งที่ถ่ายรูป
อืม
เป่าเค้กมานั่ง
สาธุ
ถ่ายผูกแขนก็ได้ โอ้ย
หันกล่องมาพี่เนเด้อ
มึงก็ไปใส่ชุดแน่ มึงก็บอก
จะมาไหม
จะมาอ่านอยู่
ฮะ
โอ้ยนานแล้วเราบ่คำว่าบ่แต่เฮิงมันผ่านไปแค่ยังมาอยู่อยู่
มันผูกบ่ได้มันหนอก
โอ้ย
สาธุ
เอามุนกล่องมาทางพี่ในบ้านในบ้านจอ
อืมเนี่ย
เออ
เงินจะทงไว้นะเงินจะทงไว้
มามานั่งพี่ให้เวียมานั่งพี่
ไปที่นั่งนี่
ให้อ้ายมา
แสนหนึ่งเลย
เวียเข้ามามาพี่
เดี๋ยวมากูแสนหนึ่งนะ
ให้
ไปนั่งทั้งพี่นั่งทั้งพี่
เพื่อนแกยังดำอยู่ถ่ายรูปน้ำไหนเด้อ
มีแล้วก็ไฟ
อย่ามาพี่
เอ้าจะปักพิษ
อ้าวขอเอาทางนี้ลง
มาครับกินเอง
มันก็สิบ่ติดแล้ว
อื
ถ่ายถ่ายตัวใดล่ะ
ตัวนี้
ม อื
กดตัวใดถ่ายหง
ม
โอ้บ่มีกระดาษเช็ด
ตัวหลุมสุด
แอบ
เอาเทียนปักติดพอ
ตัววงกลม
นี่เทียนนี่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวมันคือเป็นอันนี้
กุ้งบิ
เราเป็นช่วงเวลาสั้นๆเราบ่เปื่อยนะเราบ่มือละอันนี้
บัวละไม่จะเก่าแล้ว
เลย
เอามาถ่ายเอาเอาอันนี้ก่อนแน่ลมมา
ฮักก่อนแล้วสิลง
นี่ลมมาแล้วเลยคนสิมา
อย่างตอนนี้
โอ้ย
คนที่ตกเลย
แทนนี่
ตกโลดจะจะตกนี่นะ
มาถ่ายเอาเค้กก่อนด้วยนี่
เขาเฮาก็เริ่มยึดได้เลยเนาะ
พี่น้องพี่น้องมาดู
ตกบ่แห้งดอกคน มัน
มาถ่าย
เค้กไอ
โงนเลย
เอาหูปเค้กซะก่อน
เบีย
มันบ่มีโงนคน
เบียร์มึงมึงผูกแขนมันมึงคือบอกว่า
มันลมมาแต่ว่ามัน
อ่านี่
ไม่
ลมมา
ถ่ายรูปเค้กก่อน
ให้มึงไปเล่นน้ำ
หมงเปิดเราไปหาบอลเมืองเขาหา
ดูดูเลยว่าสิ
ให้บีบขอห้ามมึง
ถ่ายเอางามๆเนี่ยเอา
พอจะพอจะพอจะเขตพ้นพ้นหัวพ้นหัว
แอบ
ได้แล้วบอก
มาหาลูกข่อยมาหา
มานั่นละ
เซ็ตเซ็ตบังไหมซู
ข่อยนี่
อืม
โอ้ย
อืม
แต่มันมึงเหตุได้เหตุดีเนาะ
อ่ะ นี่
แดกมึง
อืม
มันจะเลือกเอา
อืมเพื่อน มึงเป็นเจ้าของกิน
อาเวียมานั่งถือเค้กบัดนี้ถ่ายรูป
เด็กเลย
ลูกกูน่ะดีนะได้กอดเดียวกัน
เอามาร้องเพลง
อ่ะเอา
เอาเอาอย่า
Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้วย
เอาเอาเอา
อธิษฐานเขาบอกอธิษฐาน
Happy
Birthday to
อธิขอ
birthday
you.
พรยังบ่ทันขอพร
อย่าพาวกระเป๋าก่อนกูลองก่อนแต่ว่า
เออห้องห้องเขาอยากมันดับ
อ่ะ Happy birthday
Happy birthday to you
Birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
To you.
เอา
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you
Happy birthday to you อธิษฐาน
นี่
เนี่ย
เอาไหม
ให้เขาอธิษฐานแหน่ขอพรในชีวิต
ของอ้ายก็ให้อ้ายเป่าตี
นั่นแหละอ้ายกับน้องมันตั้งญาติกันเนาะ
ของเขาคือของเขาของตัวของตัวของ
อืม
เป่าได้แต่ว่าอ้ายเป่า
กับเป่า
เฮ้ยดีถ่ายได้ไม่หูมันถือเค้กนี่
ก่อน
โอ้ยสู้กับขางล่มซอยกูแน่บักตึกบักดำ
เอาลงจะก่อนตี้เหรอ ลมก็มาตอนปันเป่าเค้กเนาะ
ล่ม แต่กี้ก็อิงติ่ง
อืม
แม่เอาให้เฮาเบิ้ลนี่เด้อ
เอาจับบ่มีแสงไฟก็ได้หมดเลย
มันกับบ่งามอยู่
ขึ้นนอกเปิ้งผมมาสู้
อาถ่ายรูปให้แน่เธอส่งไปผู้สาวเบิงวันเกิด อายิ้มยิ้มอ่ะถือสองมือโอ้ยเบียร์เห็นดีๆอ่ะ
จ้ะ เอ๊ะ
เพื่อถ่ายสิมันจะขู่กัน
อะไรก็เลือกเอา
โยกขึ้นแน่
เสียงไปประตูบ้านล็อกมา
โอ้ใช่
ตลาด
เนี่ย
ผูกกันดูเอามาถ่ายผูกกันเฮาดู
เป่านะแม่อธิษฐานนะแม่รับตานะแม่อยู่
เดี๋ยวมา
ตัวมันกระดับนะนะ
ไอ้วะ
มึงน่ะถ่ายรูปนำระดับ
สู่กรุ กะลงของเขา
แม่นมึงอยู่ในกลุ่มแล้วนะเออ
อืม
อย่า
ไป เป่าและอธิษฐานและ
อืม
อ่ะมันคือติดอีกจ้ะ
อธิษฐานบ่เคิง
อ่ะเป่าสาวเบีย
ขอให้
เป่า
นะโมตัสสะ
เดี๋ยวไปไป
เป่า ให้บักเบี้ยเป่ามึงเป่าบ่ได้
เย
กินข้าวกินข้าว
้
ดีนะลูกกูเกิดมือเดียวกับกูเป่าก็เดียวเลยกูนะ
มา
เอาไว้ใช่ปะ
ได้นั่นแหละ น้ำหมอขางหมอ
นี่เอาได้เลยแสนหนึ่ง
เก็บไปเก็บไป
หาชิปแสนทิป
เก็บไว้ไปสอบหลบเด้อ
เออ
อ่ะยายยายยายเอาลงจากกระโตง
แม่บอกบักเบียร์ได้
แบบที่พอลูกค้าพออยู่
ได้นะบักเบียร์เอาไปหาชิปเนาะเบียร์
กูขอ
ได้ไว้พอ
กูขอหาชิปมั้ง
ของกูของอีพ่อตัวโบเพชร
เห็นว่ากูกูใจดีกับมึงหลายเถื่อแหละ
มีเพชร
โนเวส
เอ๊ะ
ใจดีกับมึงลายเถื่อแล้วมั้ง
มึงดัด
เอาเงิน
ใจดีแต่ด่ากันทุกเถื่อ กูขอ ฉันขอเข้าใจไหมจะละ
เอาไว้
ใส่ใช้เนี่ยแบบ
เก็บไว้
เราว่าเค้กแล้วก็กระเละ
เอาเงินนะ
เงื้อ
หาสิบบาท
นี่คือยัง
เอาสลับกันที่อันนี้ก็ตักซองถ้วย
เอาไปเลยเอาไปเลย
นี่มึงอ่ะ
ที่มันจังเทิง
เออ
อันนี้สำหรับอีโพครับโคกับคนหนึ่งถ้วย
ไปยังบ่ไหวไปหาสิบบาท แม่นบอก
ของเพชรทางตองจี
แบ่งไปอีโพ
แบ่ง
ไปหาสิบบ
นี่เดี๋ยว
นี่เด้เดี๋ยวตักอีกถ้วยหนึ่ง
าท
ของเธอ
อยู่ทางเพเข้าไปซื้ออีกยำ
นี่เอาผ้าถาดมาดูไว้ตั้งทางขางอีเบ้ยนะ
อ่ะไปอีพอนะเจ๊
เอาผ้าถาดมาดูนะ
อ่ะบ่ว่าอ่ะมัน
อ่ะตัวใด
มันได้เอา
ลาย
ผู้ผู้เอามาเอออันนี้บอก
ใส่พักไปตั้ง เออเอาไว้ใส่ใส่ทาง
เออ
อ่ะอ่ะ
เอาไว้ขางอีเบ้ยนะ
ยาว
เอามา
จัดน้อยๆพี่น้องมีทึมน้องทึมน้องดำมากินน้ำ
ไปให้เขากินเนี่ยเขาบ่เป็น
สองคน
เบียร์นั่งทางเงาที่อย่านั่งตันแนวนี้
พี่น้องขอโทษเด้อ
หมูสิขาวบ่ได้ หมูสิขาวบ่ได้ นั่งแบบแนวนี้นะเรียนเป็นแถว
เบียร์คนยับไปทางคน เออนั่นแหละเขาได้อีดอก
เอาขาวดำพี่เบียร์มาขาวแล้วพี่มาขาวชาวเวยพี่ลูก
ยับไป เพราะ มาเด้อพี่น้องฟองไป
เจ้าหอยชนะ
นี่มาขาว เอาที่ขาวมาปูถวยพอ
นั่นแหละจานเอามาดูจานถือปุ่นเข้ามาขึ้นบักดำนี่ เอามา
อ้าว
กินน้ำอันใส่กินน้ำกันนี่
น้ำขาวขึ้น
เอา เอาใส่หัวละจานหัวกินน้ำกัน
มากินน้ำจ่าเด้อ
เบียร์มานั่งเฮียงอ้ายนี่ก็ได้
หัวละจานเนาะ
อืมดำหันหน้าค่ะบานนี้อย่าหันขาหันหน้าค่ะ
มัน
เออ
มันจะดี
กินนะแม่ชูชูอยากกินนะชูก็ยิบกิน
กินไม่ถึง
เขาว่ายิบกินเด้อสูเขาบ่ยิบเด้อ
ก็ให้ยิบบ่
สีกมันออกอันนั้นนะมวย
อืม
หนัง
แม่
อย่าดีมาให้ข้อในเล็กน้อย เอาบ่วงซักๆมาใส่ก่อน เอาบ่วงซักๆมา
เอา
เอากระปุ่นก็โฮมกันนี่แหละ
โอ้ย
เอา
เอา
จับนี่เอามาจานใส่
จานขึ้น
ปะปุ้ยเอามาให้แน่
กระตาจับเด้อจับใส่ปากเด้อ
ปะปุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ชูยับข่าวที่บักทึบชูชีเทิง
อ่ะอ่ะ
ยับข่าวทึบดำยับข่าวยับมายับข่าวมายับข่าว
เอาเด้อแอปอัพเอ้ยกินขาวแม่ลูก
ข่าวยับข่าว
เอากินเค้กเด้อ
อันนี้มันลายโหดมันถึงเบิดเบิดจะเอาใหม่เอา
ไม่เอฟ
เอา
อมแอม
เอาให้เขายุบกินน้ำการห่อบ่นี่
กินวันเกิดไอ้เรื่อง
อืมถึงว่าจะสวยสวยเพิ่มมันเด้อ
หมดแล้ว
เดี๋ยวห้าหนึ่งเป็น
เด้อเดี๋ยวมันอยาก
เอาถาดเอาถ้วยนี่อันเอามาเทรวมกันจะก่อนอันนี้นะอันนี้นะมาเทรวมกันก่อน
เวียมันคือบอกกินแบบนี้แซ่บได้
น่า
เอา
จานิซา
มาใส่ในถ้วยป้านี่เขา
จานิซาซาซา
อืม อืม
อันนี้ก็ยุบอันนี้มัน
เวีย
อันนี้ห้องแม่
เอาเอาลูกอ้วนเขาเยอะฮะ
แม่นบ่
อืมมันอันสมัครน้ำลาย
แม่นลูกข่อยไอบ่
จะพักอ่อนๆมาให้พอดูว่า
เอาพักให้
พักอะไร
เอาไว้ข้างหลังบอกเวียไปไว้พุ่น
แพงแพงค่ะสี่สิบพัน
ต้นยอดใบใบอ่อนนั่นต้นนี้หน่อยนะให้พอนะ
ยอดน้อยมันนะ
โอ้ยเนาะ
โมมีบอหยอดหน่อยมันคือมีหยอดเดียว
มันจานบ่
อืมอืมอืม
จานโมมีนี่ดิ
ตรงตรง
เอาไปใช้ค่ายถิ่มบอก
ใครถึงไม่กล้าเลย
นี่เอานี่เอานี่เอานี่เพื่อน
ก้างบ่
นี่เอาขนาดเขาตาดีเงินเขาเบ่งถึงจะว่ากลางเอา
อันนี้พักเด้อหาบ่ถึงพัก
กลางทำให้กิน
เอาให้หูเนาะ
กินกินกินซุปดำกิน เด้ออ้ำแอบบ่กินวันเกิดไอ้เวียเด้อ
พูดยัดเข้าปากโลดแล้วก็ตักอันนี้สุดเอาพูดกิน
นะกินน้ำกัน
จะบ่กินสิ จะบ่อยากสิ
อยากเนาะ
เออเอานี่ใส่ บ่ต้องห่อ
นะ
ลายมือลาย
อืม
เอานี่เป็นยัง นี่แล้วก็เอาผักใส่
จักแซ่บหรือบ่แซ่บอันบ่ได้ซีมได้นะบ่าวอันเคยลาวเป็นผู้ซีมน้ำจิ้ม
สดเอาผักใส่ เอาเวียเอาเวียเอา
น้ำจิ้มตัวใส่แจ่วนะ
อืม
ยุบไปให้เขาอีกในลูกชิ้นนะเด็กน้อยนะเออนิด
ทางใด
ใส่จานปลาแล้ว
อืมกินโลด
ไม่จะถ่ายร้ายเด้อ
มันหายเศร้าเลยแล้วบ้านอ่ะ
ถ่ายร้ายไปละบดจับ
เอาเรามานั่งอยู่ขางก็ได้
ลูกสาวเคยลาวก็ลูกมากินน้ำผู้หนึ่ง <laughs> เอิบอุ้มลูกกินน้ำ
ลูกสาวหายพี่น้องเอ้ย
ยังแต่น้องแอปอยู่ในหมุง
กินไหมเนี่ย กินบ่กินบ่กินกินกินบ่
ไปใช้บ่านี่
หิวน้ำ
อืมไปกินเถอะนี่นะน้ำในก้นนี่คือปรากฏกินลูกโอ้
มันจะ
อันน่ะจอกงมทางหลัง
ปีนี้มันปีเนี้ยปีนี้มีจะมาสืบมาเพิ่มปีหน้ามาเปิด
แล้วไปนั่งเค้กซะ
น้องอันเวียเวียสองคน
สู้
ชายสองยิงสองสมาชิกอยู่นี่
ประเทศว่ามันเกิดเหตุเพราะอะไรบ่อย
ไปละ
แซ่บอยู่ทึมดำ แซ่บอยู่บ่ หึ บ่ แซ่บอยู่ฮึบ่แซ่บ
เป็นอะไรเลย
มันจะว่าไปบอกเที่ยวกับบ้านกินได้
เป็นอะไร
ไปในเมือง
เบียร์มันไปละน้ำสองเถื่อผมบ่เห็นเนาะเบียร์
มันก็ไปนั่งดูแท้นั่งตัวเดียวเพื่อนเรากับพ่อกินสามคนเนาะ มันไปหลบใจ
ถ่ายเอาเบ้า
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเหลือแต่หัวปลากันเลย จะพาจงเจริญ
บ่แม่นบ่แม่นใต้อึดใต้หิวบ่
สาธุเนาะ ผู้พี่น้องเคยลาวเมาเค้กแล้ว
แซ่บขนาดพี่น้อง
แซ่บว่าสะบ่เจ้าของเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่เนาะ
เรียกเมื่อยบ่มีของกินจ้ำแต่เจียว
เค้กเด้อพี่น้อง
ไปเฮ็ดเวียกเหมือนมื้อเหมือนเว้น
จ้ำก็แหลก
ปกติข้อยบ่มักคือปานใด
ช่วงนี้เคยลาวสู้ชีวิต
แม่นจะใต้อึดใต้หิวเฮ้ย
แม่นบ่
อืม
เพิ่นหิวเพิ่น
แต่หิว
เลี้ยงลูกกับใต้อึดใต้หิวใต้ยา
เมื่อยเด้
ลูกก็เมื่อยแล้ว
มือมัน
ยังมาตัดใหม่อีกเนาะ
อ่าว่าแล้วต้องอิ่ม
อิ่มแล้วบ่
มื้อนี้ก็ไปตัดไม้เบิดมื้อ
ต้องชมแห้วแหน่มืออื่นเศร้า
ถามพอยิ้มดูแซ่บบ่
มึงเหมือนมึงบ่ตัดนำเขาบ่
แซ่บบ่พอยิ้มเจ้า แซ่บแซ่บพอยิ้มวะ
บ่แค่เลือกต้นไม้ให้เขาซื่อๆเอาต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
พอยิ้มก็ว่าแซ่บแซ่บเค้กก็แซ่บปลาก็แซ่บ
หน่อยตายทั้งยืน อ่าพ่อใหญ่แย้มว่ายังก็แซ่บ
แซ่บแซ่บ
อ๋อพ่อใหญ่แย้มมีความสุขข้อยก็มีความสุขแหละ
โอ้ยอิ่มเนี่ยมื้ออื่นเช้าจะกิน
โอ้ย
พ่อใหญ่แย้มว่าแซ่บยังก็แซ่บ
อิงก็ยากของเพิ่น
โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ก็กินแต่ครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ๊ายบาย
ธรรมดา
น้อยบ่หลายบ่หลาย
น้อยๆเนาะเอาบ่มีเงินเราบ่ต้องเฮ็ดใหญ่
กิน
เก็บพอ
บอกคนมากไม่กินเนาะ
เออขี้คร้านล้างถ้วยล้างบวงอีก โอเคพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
สบายดี
ี